อ๋อตรงนั้นพม่าเพียบเลยใช่ไหม
โอ้โหสุดยอดตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหก็ระเบิดลงไอ้เหี้ย
ตรงนี้ยังใช้ไม่ได้ต้องไปซ่อม ตั้งแต่กำเนิดก็พุทธนะ ตอนนี้ก็กูว่าจะไปเข้าอิสลาม
ดีที่อะไรเลยว่าดีกว่าเรียน
กูแบบเรื่องอะไรสาระวะพ่อกูโผล่มาอะไรเป็นชุดเลยเนี่ยกูแบบ เชื่อก็เชื่อ
อ๋อพอเข่ง
เชื่อแบบจิตปะนะ
พ่อนี่เคร่งศาสนาใช่ไหม
ไม่ได้ค่อยแต่ว่าเป็นพวกแบบเชื่อจำพวกแบบเหมือนจิตวิทยามากกว่า
อ๋อ
อย่างเช่นแบบถ้าเกิดว่าเรา ถ้ามองในมุมของคนจีนใช่ไหม
อ่า
จะเชื่อว่าพวกแบบเลข777 666คือเลขสามหลักอะ
ได้สามหลัก
ที่เหมือนกันอะ
อ่า
มันจะแบบเหมือนทำให้เราแบบดวงดีโชคลาภอะไรใช่ไหม
อ๋อเคยได้ยินอยู่
แต่พอเป็นคนไทยปุ๊บเลข7ติดกันสามตัวหรอมันจะทำให้มึงดวงไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เอาก็ไม่ตรงกันอีก
เออ
ก็เลยทำให้เป็นเหตุเป็นข้อพิพาทกันไป
ก็ประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราไปบอกว่า ใครจะไปเชื่อเรื่องเลขนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหโดนเลยกูอะโดนด่าเลย
แล้วตรงไหนในวัดในบ้าน
ในบ้านนี่แหละ แล้วคอมเนี่ย
ตอนนี้ใช้จนมันแห้งอะ11 ปีอะ
ขาย
จอไอ้ตรงหน้าจอให้ขายละเลยตรงนี้ ตรงนี้ยังใช้ไม่ได้ต้องเอาไปซ่อมก่อน
มึงรู้อาการไหมว่ามันเป็นอะไร
มันก็อย่างที่กูเคยเล่าให้มึงฟังตอนที่เราไปศาสนาแต่ว่ามันเล่นมีเล่นอยู่แล้วมันดับเป็นบอร์ดร้อนเป็นบอร์ดไหม้ ไม่ครับมันเหมือนเฟื่องอะไรก็แบบกูก็ไม่รู้ลองไปหาร้านดู
มันไม่เก่าๆเหมือนกันหรอกทั้งน้องทั้งพี่
อ๋อใช่
แบบนี้อะไรนะ
นี่ราคาถูกนะไม่เพราะว่าไอ้พวกสเปคที่แบบที่มันขายปัจจุบันนั่นคือราคาก็หลักหมื่นกว่าหมื่นกว่าบางเครื่องก็ไม่เป็นแสนเลยก็เลยประหยัดไว้ก่อนก็ขอให้มันพอใช้ได้ก็ประมาณนี้ก็ได้ อัดคลิปได้ก็พอใช้แล้ว
อันนี้อ่านได้ด้วยเหรอ
อัดได้แหละ8 จิกเนี่ย8 จิก แต่ว่าแต่มันจะแหลกๆหน่อยนะแหลกๆหน่อย
ว่าไง
ได้ไปลอยกระทงมาเพราะว่าเราไม่ได้
ลอยดิแบบว่าเหมือนเดิม
ไปที่สะพานใช่ไหมที่สะพานตรงนั้นแล้วก็มันจะมีร้านค้า
มีเหมือนในดิใน story เลย เหมือนกันทุกอย่างแค่มันของมึงมันไม่ค่อยมีเลขพม่า
อ๋อตรงนั้นพม่าเพียบเลยใช่ไหม
โอ้โหสุดยอด
ใกล้กูก็เคยไป
ปีนี้มันมีตำรวจมาคุมใช่ไหม
ใช่มีตำรวจด้วยก็
มันก็เลยแบบสบายหน่อยเอาถ้าเป็นเมื่อก่อนต้องบอกเลยตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหแล้วก็ระเบิดลงไอ้เหี้ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งคืนอะครับ เออดิ โดนแบบ
ไม่ได้ปล่อยโคมลอยปะ
นะ
ปล่อยโคมลอยปะลอยได้ปล่อยไหมไม่ได้ปล่อย
กูว่าบ้านคนไฟไหม้แบบลอยไปแล้วมันก็ตกใช่ไหม
เออ
สมมติว่าจำลองว่ามีไอ้ที่เห็นไม่รู้ว่าปล่อยโคมลอยมันตกใส่หลังคาบ้านมัน
อ๋อเรียบร้อยเลย
บ้านมันก็ไหม้เลย นั่นแหละกูเลยคิดว่าไม่ต้องปล่อยหรอกถ้าจะปล่อยก็ปล่อยเพราะเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีบ้านบ้างไง
โอ้
โอ้โหตกไปนี่ยุ่งเลยเป็นข่าวอีกบ้านไฟไหม้เพราะโคมลอย
เออตอนนั้นฝนแล้วหรือเปล่า
ตอนแรกมันแดดออกมาบอกแค่นั้นแค่ต้นน้ำตกไม่กระสาพอ
อืม
จะไม่ไปไหนเพราะแดดมันกำลังดี
ใช่ใช่
มึงจำข่าวหน้าฝนที่ น้ำมันท่วมได้ไหม
ใช่
นั่นแหละไปเที่ยวตอนนั้นเลย
เราไปตอนที่กำลังน้ำท่วม
จังหวัดน้ำท่วมแต่ว่ากูไม่โดน
อ๋อ
น้ำป่าหลากรุนแรงแต่ว่ากูไม่โดนกูแบบอิทธิพลนิดหน่อย
ใช่ใช่
ปกติ ปกติเขาดูกัน
น่าจะทำแต่เพราะแบบที่เรากินได้คนเดียว
ใช่ใช่
ถ้าคนอื่นกินปุ๊บ
เรียบร้อยเลย
เราก็ต้องเตือนเขาว่าเฮ้ยมึงจะกินจริงเหรอ
อ่า
ตายก็ไม่รับผิดชอบนะเว้ยคืออะไรวะ
เออ
นั่นแหละแล้วเขาไปเจอแบ่งไว้สองอันอันหนึ่งเค็มอีกอันหนึ่งพอดี
โอ้โหเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวเอามาคืน
อ๋อโอเคเนาะไป อะไรบ้าง
เฮ้ย
ใช่
มาใหม่
อ่า